สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับคุณครูหญิงค่ะ วันนี้คุณครูหญิงจะพานักเรียนมาเรียนรู้คำที่ใช้บันนะคะ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว เราใช้คำบันที่เป็นบอใบไม้ ไม้หันอากาศ นอหนู สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับบันที่ใช้บอรอหันกันค่ะ คำที่ใช้บันนะคะ บอรอหันเป็นพยางค์หน้าของคำส่วนใหญ่ มักจะแผลงมาจากคำว่าประ หรือคำว่าบริค่ะ เช่น บรรทัด มาจากคำว่า ประทัด บรรจบ มาจากคำว่า ประจบ บรรหาร มาจากคำว่า บริหาร บรรจง มาจากคำว่า ประจง และคำที่ใช้บันนะคะ บางคำก็เป็นคำที่ไทยรับมาจากเขมรค่ะ เช่นคำว่าบรรทม บรรเลง บรรเทา เรามารู้จักคำบันที่ส่วนใหญ่เรามักพบเห็นกันได้บ่อยๆนะคะ บรรจง บรรจุ บรรเลง บรรลุ บรรทัด บรรยาย บรรพต บรรหาร บรรจบ บรรเทา เรามาลองอ่านบทที่ชวนให้เราจดจำเกี่ยวกับคำที่ออกเสียงบันแต่เขียนบันรอหันกันนะคะ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเลง บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะสม คำที่ใช้บันนะคะ แต่ละคำล้วนเป็นคำที่มีความหมายนะคะ เรามารู้จักความหมายของคำบันกันค่ะ บรรจง ออกเสียงว่า บรรจง หมายถึง ตั้งใจทำอย่างประณีต เช่น บรรจงเขียน บรรจุ ออกเสียงว่า บรรจุ หมายถึง ใส่ลงไว้เต็มอัตรา เช่น บรรจุของใส่ลัง บรรทุก ออกเสียงว่าบรรทุก หมายถึง วางใส่ ใส่ลง หรือบรรจุลงบนยานพาหนะเพื่อขนย้าย บรรทัด ออกเสียงว่าบรรทัด หมายถึง เรียกเส้นที่ตี หรือพิมพ์ไว้บนกระดาษเพื่อเขียนข้อความ หรือเรียกอุปกรณ์การเขียนชนิดหนึ่งทำด้วยไม้ เป็นต้น บรรทม ออกเสียงว่าบรรทม แปลว่านอนค่ะ บรรยาย ออกเสียงว่า บรรยาย หมายถึง ชี้แจงหรืออธิบายเรื่องให้ฟัง บรรพต ออกเสียงว่า บรรพต หมายถึงภูเขาค่ะ บรรพชา ออกเสียงว่า บรรพชา หมายถึง การบวช ซึ่งคำนี้ใช้สำหรับสามเณรเท่านั้นนะคะ ส่วนพระสงฆ์จะใช้คำว่า อุปสมบทค่ะ บรรเทา ออกเสียงว่าบรรเทา หมายถึงทุเลา หรือทำให้ทุเลา ผ่อนคลาย หรือทำให้ผ่อนคลายลง บรรลุ ออกเสียงว่าบรรลุ หมายถึงลุ ถึง สำเร็จ เช่น บรรลุมรรคผล บรรดา ออกเสียงว่า บรรดา หมายถึงทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหลายทั้งปวง บรรเจิด ออกเสียงว่า บรรเจิด หมายถึงเชิดสูงขึ้น สูงเด่น เฉิดฉาย บรรหาร ออกเสียงว่า บรรหาร มาจากคำว่าบริหาร หรือแปลว่าเฉลยค่ะ บรรลัย ออกเสียงว่าบรรลัย แปลว่า ย่อยยับ วอดวาย มอดม้วย ป่นปี้ หรือบางคราก็ใช้ว่า ประไลก็ได้ค่ะ บรรเลง ออกเสียงว่าบรรเลง หมายถึงทำให้เกิดท่วงทำนอง และคำในภาษาไทยนะคะ นอกจากจะใช้บัน บอใบไม้ไม้หันอากาศนอหนู และบันรอหันแล้วนะคะ อาจจะยังมีคำที่ใช้บัน คือบอใบไม้ไม้หันอากาศยอหญิงนะคะ ตัวอย่างคำเช่น บัญชา อ่านว่าบัญชา หมายถึงคำสั่งหรือการสั่ง บัญชี อ่านว่าบัญชี หมายถึงการจดบันทึกรายการที่เกี่ยวกับการค้า หรือการจดบันทึกการรับการจ่ายหรือสิ่งของค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้เรียนรู้คำที่ใช้บันกันมาแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียน เขียนคำที่ถูกต้องจากคำอ่านเหล่านี้นะคะ โดยให้นักเรียนเขียนใส่สมุดวิชาภาษาไทยของตนเองค่ะ ตามรูปแบบที่ครูแนบมาด้วยนี้เลย และให้เขียนคำละบรรทัดนะคะ เขียนเรียงลงไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งครูนะคะสำหรับวันนี้คงต้องพอกันแต่เพียงเท่านี้กับคำว่าบันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ